ประเภทยี่ห้อ แบรนด์จีนประเภทสินค้า ผงฝุ่นสินค้านำเข้า ไม่ยี่ห้อ MAYCHEER ความงามสี เทาข้อมูลจำเพาะ ข้อกำหนดปกติหมายเลขสินค้า สามพันแปดสิบเก้า เส้นผมปริมาณสุทธิ หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำตาล สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาแฟอ่อนสามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำตาลสี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทาพร้อมส่งทุกสี MAYCHEER แป้งฝุ่นปิดเหม่งมีสี่สีให้เลือกนะคะของแท้กันน้ำช่วยปกปิดเหม่ง ส่วนผสม ไมก้าแป้งฝุ่นซิลิก้าแป้งข้าวโพดดัดแปลงและอื่นๆ สรรพคุณสีติดทนนานแต่งหน้าไม่เลอะง่ายน้ำหนักสุทธิ สี่ กรัมน้ำหนักสุทธิ สามสิบสาม กรัมน้ำหนักรวม สามสิบเก้า กรัมขนาดผลิตภัณฑ์ สี่จุดห้า ดอกจัน สี่จุดห้า ดอกจัน สามจุดห้า เซนติเมตร ขนาดบรรจุภัณฑ์ สี่จุดแปด ดอกจัน สี่จุดแปด ดอกจัน สามจุดแปด เซนติเมตร การบรรจุกล่องสีคุณสมบัติของสินค้า สามารถทำแสงสูงยกหน้าสร้างผลของภาพใบหน้าเล็กๆปรับเส้นใบหน้า